สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่าน วันนี้อยู่กับสายการบินไทยแอร์เวย์สและ Star Alliance วันนี้นะคะผมทุกคน เราจะพาทุกคนเนี่ยไปจากอีเหตุการณ์ต้นเรื่องครั้งก่อนเลยนะคะผมที่เราบินไปลงที่สนามบิน Lukla อะไรสัก Lukla อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะผม วันนี้นะคะภารกิจใหม่ ลงจอดให้สำเร็จโดยที่ไม่ต้องถลายออกนอกรันเวย์วันนี้เราจะใช้ Airbus A320 ก่อน ถ้าเกิดว่ามันเบรกยากจริงๆเนี่ยเราจะใช้ เดี๋ยวเราลองใช้ SAM 340B กันนะครับผม วันนี้เป็นอยู่ใน part ของ Landing News นะครับผม เพราะว่าไม่ได้เป็นการสอนอะไรเลยทั้งสิ้น มาทำกันเล่นๆ ฉะนั้นนะครับผม ก็เลยจะจัดอยู่ใน Landing News นะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Landing ก่อนสั้นๆกันก่อนนะครับผม วันนี้เราก็ไม่ได้เล่นอะไรมากนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้อาจจะ ลงคลิปน้อยนิดนึงนะคะผม ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาจจะลงคลิปน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเห่อจักรยานครับ ชอบขี่ โอ้ย ได้คันใหม่ก็ขอเห่อสักเดือนสองเดือนแล้วกันนะครับผม แล้วก็กลับมาลงคลิปปกติอะไร นะครับผมเดี๋ยว โหเป็นสนามบินที่ลงยากมากนะครับผม โอ้โอ้โอ้ข้างล่างมันมีฝนตกอยู่อ๋อ ตายละ ตายละ การ landing แบบเถื่อน
Reduce speed
โอ้โห
Spoilers.
กางสปอยเลอร์ เถื่อนมากครับทุกคน โอ้โห อะไรบ้าเนี่ย ทุกคนคือมันเถื่อนมากอะ่ะ มันเป็นการลงจอดที่เถื่อนมาก โอ้โห ทุกคนเนี่ยมันก็ถลายออกนอกรันเวย์ชัวร์ โห อะไรวะเนี่ย ผมว่ามันเบรกยังไง มันก็เบรกไม่อยู่อะ <laughs> ทุกคนครับมันจะปลอดภัยจริงเหรอเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจเลยว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า เดี๋ยวเราลอง หุยวิวสวยมากโหสวยสวยสวย เดี๋ยวรอบนี้เราจะบินวน บินวนบินวนหักขวาเต็มเต็มเลยอะนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะวน โอ้ย stall stall เดี๋ยว flap
Flaps.
landing gear ยังกางไม่ได้
Spoilers.
เพราะคือผมกดหัวเครื่องลงแต่มัน เดี๋ยว มันอ่อนกำลังลงมากเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ข้างล่างมีฝนตก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเอื้อหลวง ปึ๊บ ไปไปไป flap full เลย
Glide slope.
โอเค ทรงนี้ยังไงก็ถลาย
Sink rate. Sink rate.
เบรก โอเคครับทุกคน
Positive rate.
ผมเข้าใจเลย feel แบบนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะปรับ หมอกให้มัน
Spoiler.
What โอเคครับทุกคนเราจะมาลองจำลองเหตุการณ์เที่ยวบินนั้นกันนะครับผมขออนุญาตไปเปลี่ยนลายก่อนนะครับผมเดี๋ยวหาลายก่อน เราจะพาทุกคนไปจำลองเหตุการณ์ในวันนั้นกัน มันจะมีลายเนี้ยเป็นลายเก่าสุดเลยทุกคน ลายนี้เหรอ ไม่คือผมลองนะเดี๋ยว มันมีเม้นของคนหนึ่งเขา เวสเขียนยังไงวะ Y แล้วก็ S O คือมันไม่มีทุกคนมันไม่มี ผมก็เลยจะต้องใช้ การบินไทย ลายเนี้ยแหละเดินอากาศไทย เอ๊ะหรือมันมี เดี๋ยวผมขอลองเช็คทั่วๆเลยอะนะครับผม เอ๊ะมันจะมีอีกเหรอ นี่ไง ทุกคน มีจริงด้วยมีจริงด้วย โอเคคือไฟบินที่เกิดเหตุมันเป็น310นะครับผมแต่ว่าที่เรามาบินกันมันเป็น320อ่ะไม่เป็นไรใช้แทนกันไปก่อนเพราะลายมันก็ลายเดียวกันเลยเป็นลายเก่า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 เกือบสุดนะครับผม ก่อนที่ เดินอากาศไทยกับการบินไทยจะมาควบรวมกันนะครับ จริงๆเดินอากาศไทยมันก็คือการบินไทยในปัจจุบันนี่แหละส่วนการบินไทยก็ยังเป็นการบินไทยอยู่ทุกคน ดูจากสีอะนะครับผมสีของการบินไทยตอนแรกๆอะมันไม่น่าจะใช้สีนี้นะ ทีนี้เขา ก็เลยใช้สีนี้นะคะผมในรุ่นที่มันจะเป็นรุ่นอะไรวะ รุ่นนั้นอะไม่แน่ใจใครทันเปล่า ก็ไม่น่าจะทันกันนะเพราะว่า มันยุคเก่ามากละ อ่ะผมก็จะจำลองเหตุการณ์กันนะคะผมเที่ยวบินวันนั้นนะคะผมหมอกตกหนามาก จำได้หมอกตกหนามากแล้วก็ พายุฝนหนักรุนแรง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ละ อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรของมันกันเนี่ย เฮ้ยอะไรของมันเนี่ย อ๋อ โอเค
Flaps, 1000.
TG311 กำลังจะลงจอด TG311 เรากำลังจะลงจอด สมมติว่าหาสนามบินไม่เจอหารันเวย์ไม่เจอ วืดวืดโบอัพ วืดวืดโบอัพเสียงโบอัพมาละ วืดวืด โบอัพสัญญาณมาผิดสัญญาณมาผิดวืดวืดโบอัพ วืดวืดอ๋อไม่ มันจะมีเสียง GPWS อยู่นะคะผมแต่ คือทำไมเครื่องมันไม่แจ้งอ่ะคือทำไมในเกมเครื่องมันไม่แจ้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยว อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยคือทำไมเครื่องมันไม่ยอมแจ้ง เดี๋ยวผมได้ไปปิดสัญญาณ GPWS หรือเปล่า ดูก่อน มันอยู่ในซาวใช่ปะ GPWS EGPWS อ๋อผมนั้นเรียกย่อ Alarm System Aircraft 75% Service 75 75 โอเค ทุกคนครับคือเราโหลด GTA มานะครับผมเดี๋ยว part หน้าต่อไปเดี๋ยวเราพามาเล่นกันเดี๋ยวคลิปต่อไปจากคลิปนี้แหละ ยังไงก็เดี๋ยวผมก็เล่นแน่ๆมาลองเบรกฉุกเฉินกันนะครับผมใช้เบรกของ อีเครื่องลำนี้กัน
Spoilers. Reduce speed to be low.
โอเค
Too low. Terrain. Dead low. Terrain.
ทุกคนเดี๋ยว คือเราจะต้องต่ำมากๆอ่ะ เราจะลองดูนะครับผม อะไรของมันเนี่ยอะไรของมัน อะไรก่อน มันเอ๋อปะเนี่ย เกมมันเอ๋อปะเนี่ย อะไรเนี่ย มันเอ๋อปะเนี่ย ผมโคตรงงเลยมันเกมมันเอ๋ออะไรของมัน EGPWS แดงละ ตอนนี้อยู่ในระดับความสูง โอ้ทุกคน ลงยากจริง ยิ่งสภาพอากาศหมอกตกด้วยโอ้โห มันมองไม่เห็นรันเวย์หรืออะไรเลยอะ ทุกคนเดี๋ยว อ๋ออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า โอ้โห สนามบินเถื่อนมาก โห
170.
ตายละ ก็ ลงยากจริงๆอะ Bombardier CRJ 900 ผมจะพามันลองดูกันทุกคน เอาลายไหนดี มันยังไม่มี favorite เอาไว้ลำสักลำหนึ่ง สายการบินอะไรนะทุกคนมี เหมือนผมได้ยินข่าวอยู่นะคะผมสายการบิน อะไรนะทุกคนผมไม่แน่ใจอะ ผมจำได้ละสายการบินสุริยาแอร์ไลน์นะคะผมเรียกอ่านได้สองแบบสุริยมหรือว่าสุริยาก็ได้นะคะผมอ่านได้สองแบบ เกิดอุบัติเหตุตกนะคะผมในขณะที่ take off นะคะผมโชคดีนะคะผมที่เป็น flight ทดสอบนะคะผม ก็เลยไม่มีผู้เสียชีวิต เยอะมากนะคะผมมีประมาณ18ราย ใช้เครื่องบินแบบ CRJ 92 200นะคะผม ประสบอุบัติเหตุตกที่ท่าอากาศยานกาฐมาณฑุนะครับผม เนปาลนะครับผม ไปทุกคนลองดูเอาลายไหนดี หาลายก่อน ตัวที โหมดตัวที Time Airlines Switzerland Airlines Swiss Air ทุกคนเดี๋ยวจะลองจอดกันดู แต่คืออีลำเนี้ยทุกคนมัน คือมันเป็นเครื่องบินเล็กแต่หน้ามันยาว คือหน้ามันยาวอะ เนี่ย คือหน้ามันยาวกว่า Airbus A320 ของผมอีกอะ คือ Airbus A320 ของผมมันจะ หน้าตัดเท่านี้ อีที่เหลือข้างหลังคือ ไม่ใช่เลย ก็รวมกับหางอะไรด้วยนิดหน่อยแต่อีลำนี้นี่ยาวเฟื้อยเลยทุกคน ผมว่ามันลงจอดยากกว่าเดิมอีกมั้งเนี่ย โห
Flaps.
Flap 4 Switching flap 4
Reduce speed to V low. Spoilers.
เดี๋ยวผมลงไปสำรวจใต้ชั้นพื้นบาดาลก่อน เฮ้ย ทุกคน ข้างล่างมันเป็นแบบดินดินทรายๆเลยอะโอ้ยตายตายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอเค เดี๋ยว จริงๆเมื่อกี้จะปิดแล้วแหละแต่ว่าอ่ะลองจอดดูก็ได้ ลองอีกสักรอบหนึ่ง
Flaps. Spoil. Gear down.
Glide slope.
1,500 400
Glide slope.
มันละระบะ
Glide slope.
300 200
Glide slope. Glide slope.
100 15 14 13 20 10 Retard retard
20,
retard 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 ปั๊บตกลงไปตาย โอ้ยเบรกยากจริงๆ
Spoilers.
เราจะมาลองดูวิดีโอที่เราลงจอดเมื่อกี้กัน
Glide slope.
คือผมพยายามเชิดหัวขึ้น แบบให้มันดีที่สุดแล้ว ปาบเข้าไป ลงนิ่มมากนะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมลงนิ่มกว่ารอบอื่นแค่มันเบรกไม่อยู่นี่แหละ ทุกคนดูสภาพมันเลยมันสีเล็กแบบ คือมันโคตรเล็กอะทุกคน โอ้โห เยี่ยมอะ อ่ะโอเคครับทุกคนนะใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันนะครับ
Sink rate.
บ๊ายบาย
Sink rate. Pull up. Sink rate. Sink rate. Pull up. Sink rate. Sink rate. Pull up. Terrain. Terrain. Terrain.